เอาละครับมาต่อกันกับเรื่องราวของวันแม่ต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ใช่ ครับผม
ตอนนี้ขอไปแสดงความยินดีกับเหล่าลูกกตัญญูกตัญญูแบบอย่างของแฟนๆหน้าจอที่เพิ่งเข้ารับประทานโล่ประกาศเกียรติคุณกันเมื่อวานนี้ครับ ผู้ใหญ่ลีปอทฤษฎีนำทีมเลยนะครับ โดยดึงตัวจะถึงตัวเองจะห่างจากคุณแม่ที่บุรีรัมย์ก็ยังแสดงความรักความกตัญญูให้คุณแม่ซาบซึ้งหัวใจตลอดและล่าสุดก็ได้เข้ารับประทานโล่ประกาศเกียรติคุณลูกที่มีความกตัญญูอย่างสูงต่อแม่ประจำปี 2552 จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี วรราชาธินัดดามาศที่สวนอัมพร พร้อมกับเหล่าลูกตัวอย่างทั้งฟิล์มรัฐภูมิ เชนไนซูมิทยูอีทปงลางสะออนชินวุฒินะครับ แล้วก็สุภรุตบอลเชิญยิ้ม
ปลื้มใจรู้สึกปลื้มใจรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่
พี่เป็ดเชิญยิ้มพี่แหม่มเพชรลี และอีกมากมายครับ
ได้รับรางวัลอะไรที่มันรู้สึกว่า มันมีค่ามากครับ จริงๆแล้วมันเป็นรางวัลของแม่ครับ มันไม่ใช่รางวัลของลูกครับผม
ลูกกตัญญูครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของพวกเราโปงลางสะออนด้วยครับ
ดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าเหมือนว่าเราทำตัวเป็นแบบอย่างให้เด็กๆเห็นด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากให้น้องๆเอาไปทำตามกันอะไรเงี้ยครับ
ในขณะที่คุณแม่รำพึงของคุณลูกประเต็นวราพรผู้ประกาศเรื่องเด่นเย็นนี้ของช่อง 3 ก็ได้เป็นแม่ดีเด่นในปีนี้ด้วยครับ
ค่ะ โอ้
แม่บอกว่าให้ทำตัวให้ดีๆ เพราะว่าเราเป็นพี่คนโตต้องเป็นที่พึ่งของน้องๆ แล้วก็สอนให้กตัญญู
สอนให้ลูกทำความดีค่ะ
งานนี้นะครับคุณบริสุทธิ์บูรณะสำริดก็เป็นตัวแทนช่อง 3 รับประทานโล่ในฐานะผู้มีอุปการะคุณสนับสนุนงานของสภาสังคมสงเคราะห์ตลอดมาด้วยนะครับ
ครับ
ก็ขอแสดงความยินดีทั้งคุณลูกและก็คุณแม่ทุกๆคู่เลยนะครับ
โอ้โห
กิจกรรมดีๆทั้งนั้นนะ
มีแต่งานดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ